รับชมความสนุกอย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ ที่ผมจะอัปเดตนะ
สวัสดีครับเอออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งปิดนะเพื่อนๆเอ้ยใจเย็นๆก่อนเดี๋ยวผมมีอะไรจะบอกนะครับเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับก่อนจะเข้าไปชมคลิปด้วยนะสำหรับวันนี้เนี่ยพี่เฟรมนะครับจากช่อง F lifegaming จะพาเพื่อนๆไปซิ่งรถนะครับแบบชนแหลกนะครับโอ้โหกับเกมที่ชื่อว่าชื่อว่าอะไรวะ Metal Hardcore Oh yeah โอ้โหเป็นไง Hardcore วะล่ะ Metal Magnet นะครับหรือเอ่อล็อกที่ดึงดูดนะครับแม่เหล็ก hardcore นะอะไรประมาณนี้นะเกมนี้เนี่ยเล่นแบบออฟไลน์เอ้ยออนไลน์นะครับออฟไลน์นี่เล่นกับผีเอ้ยไม่ใช่เล่นกับใครก็ไม่รู้นะครับสำหรับเกมนี้นะครับผมก็จะอัพนะครับลงทั้งในช่องของ Pornhub นะครับใครดูบ้างครับ Pornhub ครับเออมันจะมีเสียงหน่อยอะเจ๊ อะเจ๊ อะเจ๊เจ๊อะเจ๊เจ๊พอพอพอแม่งไปเรื่อยเลยเอาละครับเราจะซิ่งรถและยิงให้มันแตกหนึ่งนะครับ อือใครเคยเล่น Cross Out บ้างครับเกมนี้เนี่ยผมว่าอารมณ์คล้ายๆกับ Cross Out นะ เออแต่มันฟินกว่านะครับผมมันมี Speed Drifter ด้วยเอี๊ยกนี่เป็นไงฝีมือนะครับจากการเล่น Speed Drifter มาอย่างยาวนานนะครับสามวันเท่านั้นเองทุยเล่นน้อยจังวะสามวันอ๋อซีเป็นไงสามวันก็เทพได้นะครับ สายฟรีครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปด้วยนะครับ อ่าใครอยากดูเกม Speed Drifter นะครับก็อย่าลืมกดไลค์เกมนี้เยอะๆนะครับก็ได้รู้ว่ามีเพื่อนกันรักกันอยู่นะรักกันชอบกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะจ๊ะ เออต่อไปเดี๋ยวผมจะมีคลิปไลฟ์สไตล์นะครับอาจจะมีท้าแข่งกับสาวๆนะครับโดยเฉพาะสาวแก่เฮ้ยไม่ใช่ สาวๆเลยนะครับสาวๆพอดีว่า ผมไม่รู้จักสาวแบบว่า เออสาวว่า สวยๆแบบ อายุประมาณสักสิบขวบอะไรอย่างงี้ เย้ย ทำเสียงเองนะครับไม่ต้องใส่เอฟเฟกต์ What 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 the fuck man เอ้ยเป็นเป็นไงครับเราสามารถเลือกนะครับอาวุธนะครับปืนปรับแต่งได้ตามใจชอบของเราเลยนะไม่ว่าจะเป็นปืนไฟปืนกล ปืนเอ่อปืนแบบปืนหนักนะครับปืนเลเซอร์นะครับ ปืนฉมวกนะครับแสงเลเซอร์ missile นะครับหรือว่าจะเป็นเอ่อนี่ปืนอะไรวะไม่รู้เออช่างแม่งปืนกลนะครับปืนลำแสงปืนกลรัว อืมตูเอาปืนลำแสงดีกว่า น่าจะทำลายล้างดีกว่า Go to shop Oh yeah Oh yeah Rock and roll วู้ฮู้ได้รถคันใหม่แล้วนะครับรถคันนี้เนี่ยมีติดในตัดด้านหลังด้วยโอ้ โอ้ว้าวโอ้มาเถอะนะมาไรแม่มามาลายช้าช้าโอ้ยแม่เจ้าคันหลังๆนี่โคตรถึกเลยอะแค่ดูหน้าก็รู้แล้วว่าถึกไป ลุยต่อ yes คือผมบอกเลยว่าเกมนี้นะครับ มันมาพอกับ Mass Out เลยนะ อาจจะมันกว่าด้วยซ้ำเลย เกมนี้คล้ายๆเกมอะไรในเพย์หนึ่งเนี่ย ผมนึกชื่อไม่ออกเลยนะ แต่บอกเลยว่าคล้ายมากครับ ในการเล่นนะ เหมือนมากเลยนะ เราก็แบบติดอาวุธเงี้ย แต่งรถแต่งอาวุธได้นะ Let's go เดี๋ยวเราไปดวลสีแดงกันนะครับ and ผม Speed Drifter นะครับ บอกไว้ก่อนเลย โอ้ย แม่ง sniper มาครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออถอยหลังก่อนอืออืออือเออ เอาดิ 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 เอ้ยหนึ่งคิว เอาดิ เอาดิ เอาดิอุ้ยเฮ้ยแย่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 อุ้ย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 จะระเบิดแล้ว จะระเบิดแล้ว โอ้โห ไม่มีใครช่วยเลย เร็วๆ มาช่วยผมหน่อย จบกัน จบกันวันอาทิตย์ ไม่ โอเค เรามาแล้วนะครับ เลลี่ คือถ้าเราเกิดก่อนนะ ก่อนที่ทีมเราจะตายทั้งหมดนะครับ ซึ่งบอกเลยเราต้อง save ไว้นะ ทีมเราก็จะเกิดมาครับ แบบไม่เป็นไรนะ แต่เมื่อไหร่นะครับที่ทีมเรานะครับตายหมดนะครับ บอกเลยว่าบรรลัยแน่นอนนะ เพราะว่าแม่งแพ้เลย เอ้ยมาเด้โอ้โห แม่งเปรี้ยวเหรอ แม่งเปรี้ยวจริงว่ะ โอ้โห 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 ใจเย็นอย่าลุม อย่าลุม น้องๆอย่าลุมพี่ โอ้โห เห็นพี่เป็นรถการกุศลหรือไง ลุมจังเลย เฮ้ย โอ้โห ต่อหน้าต่อตานะครับ เธอทำกับฉันแบบนี้ได้อย่างไร นี่ไง เก็บแม่งเลย อือต่อหน้า เธอทำแบบนี้กับฉันได้อย่างไร เฮ้ย ลุมจังเลยอ่ะ อย่าลุมดิ โอ้โห ใจเย็น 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 ระเบิดแล้ว ระเบิดแล้ว อืม เอาสักกูระเบิดเลย เอาอีกแล้ว มันได้งี้สิ จังซี่มันต้องถอน ปืนนี้ไม่รัวเลยนะ ปืนแม่งรัวจังเลยนะครับ รัวอย่างจะรัวเลยอย่างนี้เลยนะครับ ลิ้นน้ำลายไหลเลยแม่งรัวจัด มา สุดจริงประหลัดบอกนะครับ อย่างนี้ต้องเลงร้อยร้อยหลาร้อยละ ชนแม่งเลยโอ้เย่ lock and roll ครับ เขาบอกว่า metal metal เออเออตูชนะ victory เป็นไงล่ะ บอกแล้ว มาที่หลังแต่แรงกว่าเว้ย อ้าวเฮียโฆษณามาอีกเฮียนาทิพเอาละครับ หลังจากที่โฆษเอ้ย ทุย เอาละครับ โฆษณาก็ผ่านไปนะครับ สิ่งดีๆก็ผ่านเข้ามา อืม อืม โอเค มึง มึงเสร็จยัง เอา ยัง ยังอีก บอกให้จบ เฮ้ย โอ้โห มึงเอาซะยี่สิบวิเลย ยี่สิบวิ โอเค ไม่เป็นไร ได้เพชรเว้ย คุ้ม แม่งจะดูโฆษณาทุกอันเลยวะเนี่ย โอเคครับ เราไปแต่งของต่อดีกว่า เราจะออกจากหน้านี้ อ๋อ นี่ครับ เราจะออกจากหน้านี้ได้อย่างไร เพื่อนๆบอกว่าพี่เฟรมพูดว่า หิว หิวนะ ไม่ใช่หิว เชด เสียงดังไปปะ รถโคตรเฟี้ยวเลยอ่ะ โย โอเคครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากเพื่อนๆด้วยสำหรับเกมรถยิงมันๆแบบนี้นะครับ บอกเลยว่าหายากมากนะครับ ก็แค่กดไปนะครับ เจอก็โหลดแม่งเลยจบนะ อย่าลืมนะครับ เพื่อนๆชอบพี่เฟรมก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์และกด subscribe ด้วยนะครับ ใครอยากเห็นหนังหน้าพี่เฟรมนะครับ อย่าลืมกระทืบไลค์นะครับ อย่ากระทืบผมนะครับ ขอร้องกลัว <laughs> นะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย จุ๊บแจ๊ะ จุ๊บแจ๊ะ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.